อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ เรียนกับคุณครูนีนี่อีกแล้วนะคะ ซึ่งคาบนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของวัสดุค่ะ ซึ่งจะเป็นในหน่วยที่สองแล้วของเรานะคะ นั่นก็คือเรื่องของวัสดุ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับวัสดุนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ วัสดุนะคะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะคะ วัสดุชนิดแรกที่เราจะมารู้จักกันวันนี้นะคะ ไปกันเลยหนึ่งเห็นไหมคะคืออะไร พลาสติกนะคะ พลาสติกนี้นะคะ ก็เป็นวัสดุชนิดหนึ่งนะคะ ก็เป็นวัสดุชนิดแรกที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้รู้จักนะคะ และ วัสดุต่อไป วัสดุชนิดที่สองคือ โลหะค่ะ เห็นไหมคะ โลหะ โลหะนี้นะคะ ก็จะเป็นนักเรียนก็จะเห็นว่ามันมีความมันวาว มีความแข็งนะคะ ใช้สามารถใช้ทำวัตถุหลายชนิดมากเลยนะคะ ที่เรามองเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ และโลหะนี้นะคะ ก็ไม่ใช่มีมีทั้งอลูมิเนียมนะคะ ก็เป็นโลหะเช่นกันนะคะ เหล็กนะคะ ก็เป็นหนึ่งในโลหะเหมือนกันนะคะ สแตนเลสนะคะ ไว้ทำหม้ออะไรต่างๆนะคะ ก็เป็นโลหะนะคะ แต่เหรียญที่เราใช้นะคะ ก็มีส่วนผสมของนิกเกิลที่เป็นส่วนผสมของโลหะได้เช่นกันนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างในเรื่องของโลหะนะคะ แล้วก็มีเครื่องประดับค่ะที่เราใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองหรือเงินที่เป็นแหวนเงินอะไรต่างๆ ที่นักเรียนใช้นะคะ ทองแดงทองเหลืองเป็นวัสดุประเภทโลหะได้เช่นกันนะคะ แล้วต่อไปนะคะ ก็จะมาดูประเภทต่อไปได้แก่ ยางค่ะ ยางนี้นะคะ เป็นยางที่ได้มาจากวัสดุธรรมชาติใช่ไหมคะ ได้มาจากยางพารานำมาผลิตนะคะ ผ่านกระบวนการนะคะ แล้วมาผลิตอะไรได้บ้างในวัสดุในชีวิตในประจำวันของเรานั้นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านี่มีทั้งถุงมือยาง มีล้อรถยนต์ ยางรัดของนะคะ หรือว่ายางลบก็ทำมาจากยางเช่นกัน และนอกจากนี้นะคะ เขาก็เอานำมาผลิตอะไรคะผลิตตุ๊กตาแบบของเด็กเล่นเห็นไหมคะ เป็ดยาง ลูกเป็ดยางอะไรต่างๆนะคะ ลูกบอลยางก็มีนะคะ ซึ่งก็ทำมาจากวัสดุประเภทยางนั่นเองค่ะ นี่คือวัสดุประเภทนะคะ ที่สามแล้วนะคะ อ่ะ มารู้จักกับวัสดุต่อไปกันเลย ต่อไปก็เป็นวัสดุประเภทแก้วค่ะ แก้วนี้นะคะ ก็จะเห็นไว้ว่ามันมีความใสนะคะ มีความเปราะด้วยนะคะ แตกง่ายนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันแตกง่ายนั่นเองนะคะ แก้วนี้นะคะ ถูกสังเคราะห์มาจากดินทรายนะคะ สังเคราะห์มาเป็นแก้วนะคะ ฉะนั้นแก้วก็จะเป็นวัสดุที่แบบแตกง่ายนะคะ แล้วก็สามารถนำมาใช้ทำพวกกระจกต่างๆนะคะ ก็จะเป็นวัสดุประเภทแก้วนะคะ อ่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูวัสดุประเภทต่อไปกัน ต่อไปก็คือไม้ค่ะ วัสดุประเภทไม้นี้นะคะ ก็เห็นเราก็จะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะทำโต๊ะตู้เตียงอะไรต่างๆนะคะ ก็ทำมาจากวัสดุประเภทไม้นะคะ ต่อไปค่ะ วัสดุประเภทต่อไป ดินหินทรายค่ะ ซึ่งเป็นวัสดุที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ นับว่าเป็นวัสดุเหมือนกัน เพราะว่าเรานำมาทำอะไรคะ ดินแล้วก็เอานำมาปั้นได้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นดินเหนียวเราก็เอามาปั้นใช่ไหมคะ เป็นแจกัน เป็นโอ่ง เป็นอะไรนะคะ ดินเหนียว ส่วนดินทรายก็มาทำสร้างบ้านเป็นส่วนผสมของปูนอะไรต่างๆ เพื่อทำมาสร้างบ้าน ส่วนหิน หินก็มาทำอะไรคะ หินก็มาทำครก เห็นไหมคะ ครกนะคะ ก็เอานำมาทำเป็นครกได้นะคะ นอกจากนี้ดินเหนียวนี้ก็หลังปั้นก็ทำมาจะเป็นจานใช่ไหมคะ เป็นจานกระเบื้อง กระเบื้องนี้ก็เป็นวัสดุชนิดหนึ่งนะคะ วัสดุกระเบื้องที่มันมาจากดินนั่นเองนะคะ ที่มันสร้างมาจากดินค่ะ อ่า นั่นแหละ นี่คือวัสดุนะคะ ประเภทนี้นะคะ อ่า วัสดุประเภทต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น หนังสัตว์ขนสัตว์วัสดุที่ได้มาจากสัตว์ ซึ่งเป็นวัสดุจากธรรมชาตินะคะ ได้มาจากสัตว์ก็ถ้าเป็นหนังสัตว์ส่วนใหญ่เขามาทำเป็นอะไร เป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าหนังนะคะต่างๆนะคะ ไว้ใส่ของนะคะ ส่วนขนสัตว์ก็ทำเป็นอะไรคะ ขนสัตว์ก็ทำเป็นเสื้อผ้าให้เราได้สวมใส่นะคะ แล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งที่ได้มาจากสัตว์นั่นคือมาจากหนอนไหมนะคะ เห็นไหมคะ หนอนนะคะ ก็คือทำมาเป็นผ้าไหมที่เราใช้นะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ใช้ผ้าไหมนะคะ ผ้าสีสวยๆนะคะ ซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ เป็นผ้าที่ได้มาจากหนอนนะคะ มาจากสัตว์ มาจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ อ่า เรามาดูวัสดุประเภทต่อไปกันเลย ฝ้ายค่ะ เห็นไหมคะ ฝ้ายนี้นะคะ เป็นวัสดุจากธรรมชาติ เป็นต้นฝ้าย เห็นไหมคะ นักเรียนจะดูว่าต้นฝ้ายนี้มีลักษณะคล้ายกับอะไรคะ ต้นฝ้ายนี้ก็คือเหมือนสำลีเลยใช่ไหมคะ นั่นแหละก็คือต้นนี้เขาต้นสำลีได้มาจากฝ้ายนี่แหละค่ะ เป็นวัสดุธรรมชาตินี้เลยผ่านทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเอาฝ้ายนี่เอาเส้นใยของฝ้ายนี้เขามาถักทอเป็นเสื้อผ้า เป็นเสื้อผ้าเป็นผ้ามาให้เราได้ใช้ในปัจจุบันนะคะ ฉะนั้นเสื้อผ้าบางชนิดนะคะ เราก็ทำมาได้มาจากพืชด้วยนะคะ ประเภทฝ้ายนะคะ อ่า ก็เป็นวัสดุอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ เส้นใยสังเคราะห์หรือว่าประเภทผ้านั่นเองผ้าที่เราใช้ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นเส้นใยสังเคราะห์เพราะอะไรคะ เพราะว่าเส้นใยสังเคราะห์เนี่ยจะมีราคาถูกกว่าเส้นใยจากธรรมชาติ เมื่อได้มาจากธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติมันจะแพงกว่า ฉะนั้นส่วนใหญ่ผ้าที่เรา ชุดนักเรียนนะคะ ที่เราใส่ผ้าคลุมอะไรต่างๆ ส่วนใหญ่ได้มาจากเส้นใยสังเคราะห์ที่เกิดสร้างขึ้นมาจากมนุษย์นั่นเอง เขาสังเคราะห์ขึ้นมานะคะ สร้างเส้นใยเนี่ยขึ้นมาให้เราได้ใช้นะคะ ก็คือเส้นใยสังเคราะห์นั่นเอง เป็นวัสดุอีกประเภทหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ อ่าหมดแล้วนะคะ ฉะนั้นวัสดุที่เราได้เรียนได้รู้จักไปเมื่อสักครู่นี้คะเราก็สามารถออกมาแยกจำแนกออกมาได้สองชนิดค่ะ นั่นก็คือวัสดุที่มันมาจากธรรมชาติ แล้วก็วัสดุที่สังเคราะห์หรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ มนุษย์ วัสดุที่ได้มาจากธรรมชาติก็จะได้แก่อะไรบ้างนะคะ วัสดุที่มาจากธรรมชาติก็จะมีไม้ มีหิน มีดินทราย มีพวกสัตว์ พวกหนังขนของมันนะคะ แล้วก็มีพืช นี่เป็นวัสดุจากธรรมชาตินะคะ และส่วนวัสดุที่สังเคราะห์ขึ้นหรือว่าวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้นนะคะ ก็จะเป็นอะไร เป็นพลาสติก โลหะ โลหะบางชนิดเนี่ย โลหะบางชนิดเนี่ยเป็นโลหะที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็เขาเอามา สังเคราะห์ก็คือใส่ส่วนผสมอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปทำให้เป็นวัสดุนั้นกลายเป็นวัสดุสังเคราะห์นั่นเองนะคะ แล้วก็เส้นใยสังเคราะห์แล้วก็แก้วนะคะ เพราะมนุษย์นำไปสังเคราะห์ใหม่อีกรอบหนึ่งให้มันเป็นแก้ว โลหะนี้นะคะ มีแค่บางชนิดนะคะ เท่านั้นที่เป็นวัสดุสังเคราะห์ เพราะว่าเขานำชนิดแต่ละชนิดเนี่ยมารวมกันนะคะ มาสังเคราะห์ขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นเหล็กอย่างเดียวเนี่ยมันก็จัดเป็นวัสดุที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ แต่ส่วนใหญ่โลหะที่นำมาใช้ในปัจจุบันเนี่ยจะมีการเอ่อจะมีการดัดแปลง มีการสังเคราะห์ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เลยจัดอยู่ในหมวดของวัสดุสังเคราะห์นั่นเองค่ะ อ่านะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนในเรื่องของวัสดุเรียบร้อยนะคะ เรามารู้จักกันวัสดุว่ามีอะไรบ้างนะคะ หวังว่านักเรียนนะคะ คงจะได้ความรู้นะคะ ไปนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ครูหวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะได้รับความรู้ในการรู้จักวัสดุเหล่านี้เนี่ยได้เยอะนะคะ เพื่อที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แล้วก็นำไปสำแนกได้ว่าเรานะคะเวลาเราหยิบสิ่งของเราก็สามารถบอกได้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยทำมาจากวัสดุอะไร เราจะได้รู้แล้วนำไปรักษาในสิ่งที่เราควรจะรักษาได้นะคะ และถ้านักเรียนมีคำถามนะคะ นักเรียนก็สามารถ ถามครูในแชทส่วนตัวหรือว่าถามในคาบเรียนได้เลยนะคะ ถ้ามีสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการ สอนของเราเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย